สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานของไพ่การปิดกั้น การมีกำแพงการบล็อกก็ได้นะ หรือเป็นการที่คุณกลับมาปกป้องในตัวของคุณเอง ปกป้องในสิทธิในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ห้าเหรียญ ความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ในวันที่คุณดูแลใครสักคนหนึ่ง เขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา ในวันที่คุณอาจจะนิ่งแล้วหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง จะมีคนที่ตื่นรู้หรือคิดได้ในวันเวลาที่สายไปนะ มีพลังงานการที่สิ่งที่เราทุ่มเทให้ไปเหมือนสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานความมีดาวเด่น เป็นคนที่มีคนที่รู้จักเยอะก็ได้ มีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้า ความมั่นคงความ ความมั่นคงในเรื่องการงานหรือการที่คุณกับเขาเคยคุยถึงเรื่องอนาคต หรือการพูดถึงเรื่องงานมั่น หรือการที่คุณมีความมั่นคงทางด้านการงานของคุณเดอะซัน ความสุขความสำเร็จ ความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะ หรือการกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ในรอยยิ้มของคุณ คุณมีความประสบความสำเร็จในตัวของคุณเองนะ มีไพ่ไพ่ของการที่มีเป้าหมายในความชัดเจนในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะไฮโดรแฟน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือช่วงนี้อาจจะไปไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะมีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจสามดาบนี่คือการที่มีคนที่ดึงเราตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้หรือเขาใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันนะมีไพ่แห่งความเจ็บปวดในความรู้สึกลึกๆของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจคนที่มีความขยันและ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอของชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือในเรื่องความรักของคุณก็ได้นะหรือเป็นการที่มีพลังงานของไพ่ Strength เนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่ในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณกลับมาเข้มแข็งมากขึ้นการมองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณหนึ่งดาวความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีคนอยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะในอนาคตข้างหน้านะครับเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งดาบอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดถ้ามีหนึ่งดาบแล้วปัญหาอุปสรรคจะสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยความชัดเจนในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวร้ายๆมาเยอะก็ได้นะมีพลังงานการฝ่าฟันไปข้างหน้าในตัวของคุณเอง The Moon ความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาเหมือนยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดนั้นไม่ได้เหมือนยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้การที่จะลืมใครสักคนหนึ่งมันอาจที่จะยากในวันเวลาที่เราเศร้าและเสียใจในวันที่คุณเข้มแข็งในวันเวลาที่คุณก้าวไปข้างหน้าสิ่งใหม่ๆเวลาใหม่ๆเวลาดีๆกำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นพลังงานของการที่เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นยังไงนะครับไม่สามารถคาดเดาได้แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณได้ทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานการหวนคืนการหวนกลับการกลับมาตามกระแสแห่งความรู้สึกมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่อันสุดเป็นความแข็งแกร่งเป็นอิสรภาพที่อยู่ในตัวของคุณเองความกล้าหาญในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานของการที่อาจจะมีคนที่เศร้าคนที่เสียใจหรือมีคนที่เสียดายกับวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายหรือคุณกับเขาเคยคุยถึงเรื่องอนาคตเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตเคยวางเป้าหมายไว้ด้วยกันมีคนที่เสียใจกับเรื่องคำพูดคำจาที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณ มีพลังงานของไพ่ The Hierophant เนี่ยการที่มีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณไปได้นะหรือมีไพ่แห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของเขาการที่เหมือนการกลับมาคิดได้ในตัวของเขาในวันที่ไม่มีคุณในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองแอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเองได้คุณเข้มแข็งขึ้นมากกว่าอย่างมากกว่าที่เขาคิดนะในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่คิด คิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาจะกลับเข้ามาอีกคุณมีกำแพงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับเขาเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้คุณมันอาจที่จะทำผิดไว้เยอะทำผิดไว้มากก็ได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะครับ มีพลังงานของไพ่ Victory ของความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะอุปสรรคเส้นทางเดินเส้นทางเดินความเสมอต้นความเสมอปลายกว่าจะถึงเส้นทางแห่งชัยชนะกว่าจะถึงความสำเร็จมันต้องใช้วันเวลาความทุ่มเทกว่าจะถึงเป้าหมายหรือมีไพ่แห่งการที่คุณอาจจะผ่านเรื่องราวกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาคุณถือธงของคุณก้าวสู่วันใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหาหรือคนอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายกับคนที่เคยอยู่ร่วมกันเคยสร้างอนาคตเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกัน The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์หรือการริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในหลายๆด้านในหลายๆแบบคุณเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาในตัวของคุณนะครับชาวธาตุดินนะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือมีไพ่แห่งความนิ่งความเงียบในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่ดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานของไพ่เด็กใน Obstacle เป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเป็นพลังงานของไพ่ในทุกเส้นทางเดินในวันข้างหน้ามีความเสี่ยงแต่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้ามีคนที่อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานของการปิดบังการซ่อนเร้นเจ็ดดาบเนี่ยคือการที่ทำอะไรหลังคำพูดไม่จริงคำพูดโกหกทำปิดบังซ่อนเร้นความลับที่ปิดบังกำลังที่จะเปิดเผยหรือคุณไปรับรู้ความจริงมาแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนความพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกคนที่เกิดวันอังคารก็ได้ มีไพ่ของความรู้สึกที่ยังหวาดระแวงกับความรู้สึกที่กลัวกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งที่ในความรู้สึกที่ทำให้ความรักต้องจบกันออกไปก็ได้นะ มีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความอบอุ่น ความสมหวัง หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะที่ไปพบเจอใคร แล้วใครคนนั้นของเขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับเขาหวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องตัวของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Devil ความเจ้าชู้ความพันธนาการไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพัวพันความพันธนาการความหวงแหนในตอนเนี้ยเหมือนมีคนที่เริ่มหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ที่เขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไป Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณสามารถอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่เขาทำนะอ่าบางครั้งคุณอาจจะจะรู้ด้วยว่าเขาโกหกอะไรกับคุณไว้บ้างนะครับ เป็นพลังงานการเดินถอยห่างเดินจากออกมากับความรักความสัมพันธ์ กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาเองก็ได้นะ เพราะมันรู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาไม่มันไม่ได้เติมเต็มให้กับเรานะ เป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มให้กับเขา แต่สิ่งที่เราเติมเต็มให้กับเขา เขาก็ยังทำให้เราผิดหวังและเสียใจกับเรื่องการกระทำของเขาอยู่ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหา มีการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน มีไพ่ของสี่เหรียญเนี่ยคือความรู้สึกที่การกลับมารักกอดกับความรู้สึก เหรียญที่มีค่าก็คือความรู้สึกต่างๆที่ตัวของคุณเอง คุณการกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Knight of Swords Knight of Swords เนี่ยคือการที่อาจจะมีคนที่เจ้าอารมณ์หรือใจร้อนวู่วามนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยใจร้อน อาจจะอยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา หรือการที่คุณปกป้องใครสักคนหนึ่ง คุณพร้อมที่จะปกป้องเขา คุณพร้อมที่จะดูแลเขา แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวด คือความที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน การ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนการพาฝ่าฟันคลื่นลมอุปสรรคกับปัญหาที่ผ่านมาของคุณนะครับ เป็นพลังงานการที่ในการ move on ไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะ อขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะครับ คนที่เงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมนะอ่าขอเช็คพลังงานในตัวตนของเขานะ มีพลังงานของไพ่สี่เหรียญมีคนที่นั่งครุ่นคิด มีคนที่นั่งเฝ้ารอ มีคนที่กำลังที่จะแก้ไขกับปัญหาที่เขาเป็นคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ใจร้อน ความวู่วาม ความเอาเอาแต่ใจของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เป็นพลังงานของการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจความพลัดพรากกับความรู้สึกแต่ตอนเนี้ยเหมือนมีคนที่รู้แล้วว่าคุณน่ะ คือคนที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปในวันเวลาที่เขาจบกับคุณไปก็ได้นะมีพลังงานการ move on ในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาก็ยัง move on ออกมาจากคุณไม่ได้นะเป็นไพ่ของการที่เขาคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกันเคยอยากที่จะมีอนาคตเคยอยากที่จะมีความหวังด้วยกันนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาความเข้มแข็งนะมีไพ่แห่งการเดินหน้าในตัวของคุณเองนะครับ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานการเริ่มต้นหรือเป็นการเดินทางหรือการที่คุณกับเขาต่างกันโดยระยะทางหรือการที่ห่างกันไปเนิ่นนานในความรู้สึกมันมีไพ่ของการที่ระยะทางมันอาจจะเป็นเครื่องที่เราคุณกับเขาห่างกันไปนานเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงเป็นฝ่ายเขาที่ ภัยเหนื่อยกับความที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ของเขาหรือการที่เขาอาจจะพักผ่อนกับตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่จัดเมนต์การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นมีไพ่ของการที่มีคนที่รู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยร่วมทำกันมาเจ็ดดาบคำการทำอะไรหลังหรือมีคนที่กำลังแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้นะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์แต่มันเหมือนคุณเป็นคนที่มีกำแพงกับความในตอนนี้อยู่ก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่คิดเครียด สับสนคิดวกวนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเครียด เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกดดันในความคิดของเขานะ ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่านะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความที่ความทุ่มเทของคนคนหนึ่งนะ The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่หรือคนคนนี้ที่ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่าไปหมด เหมือนเขาไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้ Justice เป็นพลังงานของไพ่ความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอหรือมีข้อสัญญาข้อตกลงกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้ หรือเขากลับเข้ามาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การกลับเข้ามาเคลียร์ใจ การกลับเข้ามาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน มันยังเหมือนยังไม่หมดผลแห่งการกระทำร่วมกัน เหมือนจะยังกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองอยู่นะ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงนี้อาจที่ต้องระวังพลังงานของเจ็ดดาบ การที่มีคนที่ทำอะไรลับหลังหรือพูดไม่จริงหรือพูดโกหกกันได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของไพ่ห้าดาบ ห้าดาบนี่คือการที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้หรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือไม่ยอมซึ่งกันและกัน อาจที่จะต้องลดพลังงานของการที่มีอีโก้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยกันนะ อาจที่จะมีการที่ต่างฝ่ายต่างที่ยังไม่ไม่ยอมกันอยู่ มีพลังงานการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นชาวธนูลัคนาธนู คิงถือเหรียญเป็นพลังงานของคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนทางด้านการเงินของคุณ เป็นคนที่มีความหวังถึงเรื่องอนาคต มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์นะ มีคนที่ตื่นรู้หรือมีสติ หรืออยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดความพยายาม ความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะมีงานเยอะงานมากโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณอยู่ในตอนนี้และเป้าหมายแห่งความสำเร็จในอนาคตของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชินีคู่กับรา ชานะครับ เป็นพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะ คุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีปรับความเข้าใจ คนที่มีอีโก้กำลังที่จะลดพลังงานของอีโก้แล้วกลับมาพูด ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Strength นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Wands นะครับ เป็นพลังงานของ Queen กับ King อาจที่จะเป็นการที่คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกัน ความมุ่งมั่นเหมือนกัน ความเข้าใจในกันและกันก็ได้นะ เป็นตะคนที่มีความเท่าเทียมและยุติธรรมซึ่งกันและกัน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะครับ เป็นคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึง The Empress คิดถึงคนที่เกื้อกูล คิดถึงคนที่เกื้อหนุน คิดถึงคนที่เคยดูแล คิดถึงคนที่เคยเอาใจใส่เขาดีที่สุดนะ คุณคือคนที่ห่วงใยเขาดีที่สุด ในวันหนึ่งที่เขารู้แล้วว่าคุณนะคือคนที่ดีที่สุด มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับเข้ามา เขายังคิดอยู่ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไง เพราะตอนเนี้ยเหมือนคุณนะจะเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้น ก็ได้นะ เหมือนเขาได้รับบทเรียนแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วนะครับ เป็นพลังงานการแก้ปัญหาปัญหาและอุปสรรคที่เขาเป็นคนก่อกำลังที่จะย้อนกลับเข้าตัวของเขามีปัญหาความวุ่นวายมากมายที่เขาต้องแก้ไขในปัญหาในตอนนี้ของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังความที่เหมือนเหมือนเขาคิดถึงความอบอุ่นและความสนุกสนานที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะ มีพลังงานของไพ่จัดเมนต์ยังตัดกันไม่ขาด มีไพ่ของไพ่เจ็ดเหรียญการรอคอย การเฝ้ารอความทุ่มเทการดูแลหกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานมีคนที่ยังรอกันอยู่ มีพลังงานของไพ่พรหมลิขิตบุพเพบุพเพนำพา พบเจอคู่คนที่คุณเคยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่เหมือนคุณกับเขายังมีความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ เขาอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขอโอกาสแห่งการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับอ่า ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานของไพ่สามดาบสิ่งที่ผิดหวังสิ่งที่เสียใจกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งมันยังเจ็บปวดอยู่ในความรู้สึก มันยังมีบาดแผลในความรู้สึกของคุณนะ มีพลังงานของไพ่โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีทั้งความฝัน มีทั้งความหวัง มีทั้งสิ่งที่คุณจะเลือกให้สิ่งที่ คุณเลือกให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เก้าถ้วยนะ มีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ หรือความไม่ได้เติมเต็ม เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือมีคนที่จะเข้ามาคอยเติมเต็ม คอยห่วงใยซึ่งกันและกันมีพลังงานของไพ่ The Hierophant นะครับ เป็นพลังงานของไพ่การที่คุณอาจจะมีสติในทุกๆวัน การมีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะ หรือการที่อาจจะไปทำบุญก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่สิบเหรียญ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณ ความหวังถึงอนาคต ถึงเรื่องเงินเก็บของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีเป้าหมายในวันข้างหน้าของคุณนะ มีพลังงานของไพ่สองไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Victory ความสำเร็จเจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอความทุ่มเทความพยายาม การที่ทำอะไรแล้วกว่าจะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จมันต้องใช้ความพยายามและความเสมอต้นเสมอปลาย การทุ่มเทความลงแรงลงใจในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณทำโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็มีนะครับ Eight of Cups คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง Eight of Cups เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีก็ได้นะ เหมือนเหมือนการพบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาก็ได้ เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ต้องชะตา เป็นคนที่มีความผูกพันเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายพลังงานของไพ่การเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเอง The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็มีนะ มีพลังงานของไพ่สิบถ้วยความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวนะ มีพลังงานของคนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต กันและกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนไปด้วยกันเป้าหมายแห่งชัยชนะ ไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จเก้าเหรียญความโสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ คุณมีนเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มีความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีคุณค่า เห็นมีความรู้สึกดีๆที่อยู่ในตัวของคุณเองนะ มีไพ่ของการที่อาจจะมีการที่พบเจอกับคนที่มาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต หรือมีคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานของการที่ถ้ากลับเข้ามาก็ต้องมีความชัดเจน ความเท่าเทียม ความยุติธรรม ซึ่งกันและกันนะครับอของชาวธาตุดินกันพฤษภกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ